สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะในทุกๆบุญที่เจี๊ยบได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่มาเห็นคลิปณตอนนี้ค่ะพี่น้องอนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุสาธุสาธุ ค่ะพี่น้องมื้อนี้กะเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะค่ะเจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่เห็นคลิปณตอนนี้ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานอนุโมทนาสาธุบุญอ่าไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องปาฏิหาริย์มักจะเกิดกับผู้ที่มีศรัทธาเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาอ่าตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะเปิดโชคเปิดลาภไปพร้อมๆกันอยากได้หยังก็ให้พี่น้องอธิษฐานเอาเด้อพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบก็ได้นำผลหมากรากไม้เนาะค่ะพวงมาลัยหมากพลูเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะจุดอ่าบุหรี่เนาะค่ะถวายปู่ฤาษีหรือว่า ปู่เจ้าสมิงพรายของเฮาเนาะค่ะมื้อนี้ ก่อนอื่นอ่าเฮาก็จะจุดธูปเนาะค่ะเช่นเก่าเช่นเดิมค่ะธูปสามสิบหกดอกเนาะค่ะสำหรับเปิดอ่าดวงเปิดโชคเปิดลาภแล้วก็ เพื่อที่จะขอขมาต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะที่เพิ่นประดิษฐานอยู่อ่าณสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะกายวาจาหรือว่าการกระทำอันใดที่เฮาล่วงเกินท่านไปเนาะค่ะเฮาก็ขออโหสิกรรมเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ยกบุญกุศลที่เฮาได้เฮ็ดเนาะค่ะในทุกๆบุญเนาะค่ะมื้อนี้ให้อ่าท่านเนาะค่ะ เดี๋ยวนับธูปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ศีลทานภาวนาเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดได้มันก็ดีกับตัวเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบอยากบอกว่าเจี๊ยบบ่แม่นแม่ชีเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเป็นคนปกติเนาะค่ะที่มักอ่าทำบุญนั่งสมาธิแผ่เมตตาอ่าเดินสายทำบุญตามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะคนปกติเนาะค่ะบ่แม่นแม่ชีเนาะค่ะพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะค่ะก็มาว่าให้เจี๊ยบเนาะค่ะว่าอ่าถ้าปฏิบัติอีหลีสิเว้ามากอีหยังหรือนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างอันนั้นก็แล้วแต่อ่าเพิ่นสิคิดเนาะค่ะเพราะว่าความคิดไผมันเนาะค่ะ จะให้เจี๊ยบอ่าแบบ ใช้ชีวิตถือใจคนทุกคนบนโลกนี้ก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะข่อยเป็นคนปกติมาทำบุญข่อยยังต้องอยู่ในสังคมเนาะค่ะพี่น้อง โปรดเข้าใจตามนั้นเนาะค่ะ ดีมาดีกลับค่ะคนคือเจี๊ยบเนาะ เจี๊ยบเป็นคนที่มีจิตเมตตาค่ะถ้าผู้ใดถือเจี๊ยบว่านี่ก็ไปรดน้ำมนต์เก้าวัดได้เลยเนาะ ข่อยเป็นคนเว้าตรงๆพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามข่อยแต่แรกเพิ่นฮู้ดีว่าอ่ะนิสัยใจคอข่อยเป็นจังใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนับธูปแป๊บนึงเนาะค่ะ สามสิบหกดอกเนาะค่ะพี่น้องในการไหว้ แต่ก็แปลกเด้เวลาเจี๊ยบไหว้อหย่างมันแบบมักมีงูหรือว่าหม่องนี้มันเป็นน้ำตกมันอ่ะ อุดมสมบูรณ์บ่พี่น้อง ข่อยไปไสก็มีแต่งูอ่ะหมู่เจ้าสังเกตโลด บางเทื่อตั้งกล้องไว้ก็เห็นงูอ่ะเลื้อยผ่านอ่ะ สามสิบหกดอกเนาะค่ะแล้วก็ไหว้อ่ะ เบิกทรัพย์กับท่านปู่องค์ดำของเฮาเนาะค่ะก็จะ ไหว้สิบหกดอกเนาะค่ะพี่น้องถ้าไหว้ปกติก็เก้าดอกเนาะค่ะสำหรับปู่องค์ดำนาคราชแล้วก็แม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรของเฮาเนาะค่ะ สำหรับปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีหน้าเสือของเฮาเนาะค่ะในการไหว้เปิดโชคเปิดลาภกะขอพรก็ขออนุญาตปู่เนาะค่ะเป็นสิบหกดอกเนาะค่ะ คือกันเนาะค่ะสำหรับการอ่าขอพรเนาะค่ะพี่น้องก็จะใส่เป็นสิบหกดอกในอ่าเรื่องบนบานศาลกล่าวเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบมีโชคมีลาภเจี๊ยบกะกลับมาถวายอ่าพวงมาลัยหมากพลูเนาะค่ะ เอาท่านปู่คือว่าเก้าดอก ขอเปลี่ยนใหม่เนาะค่ะพี่น้องขอไหว้เป็นเก้าดอกเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ ว่าเนาะค่ะพี่น้องว่าเป็นหยังทำบุญมันคือบ่ถูกเลขเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอยู่กับห่วงวาระกรรมแล้วก็ห่วงวาระบุญของเฮาเนาะค่ะ ทำบุญไปโลดค่ะพี่น้องแฮ่งเฮ็ดแฮ่งได้แฮ่งแผ่เมตตาผู้ใดที่มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นำกันพี่น้องเอ้ย เจ้าบ่ต้องห่วงดอกโชคลาภไหลเข้ามาแบบบ่ขาดสายอย่างแน่นอน อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะผู้ใดบ่มักกะเลื่อนผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะบ่เกิดบ่วงกรรมเนาะค่ะพี่น้องบ่มักเฮาก็แค่ เลื่อนผ่านไปค่ะ พี่น้องผู้ใดที่เป็นกัลยาณมิตรสายบุญเนาะค่ะเจี๊ยบก็อนุโมทนาสาธุให้เนาะค่ะขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะประจำวันที่ หนึ่งสิงหาที่จะถึงเนาะค่ะเพราะว่าเดือนสิงหาเป็นเดือนอ่ะแห่งวันเกิดของเจี๊ยบเนาะค่ะความเชื่อไผมันเนาะช่วงเดือนสิงหานี่ก็สิมีโชคมีลาภแล้วก็ช่วยเหลือคนได้หลาย แล้วก็ดวงข่อยแห้งพร้อมเดือนสิงหาเป็นเดือนเกิดของข่อย ผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะในการอ่า กองละเก้าสิบเก้าเนาะค่ะ ทำบุญมาเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดถนนหนทางเขาวัดกะขออนุโมทนาบุญกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้อง วัดถ้ำสาริกาเนาะค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะพาไปถวายปัจจัยเนาะค่ะพี่น้อง เงินที่เจี๊ยบถือเลขเป็นเงินส่วนโตเนาะค่ะบ่เกี่ยวกับไผทั้งนั้นเนาะค่ะในการถวายวัดถ้ำสาริกาเดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามคลิปแน่เนาะค่ะเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง จุดเทียนสองเล่มค่ะ อยากถือเลขถือเบอร์กะตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบเด้อพี่น้อง ลมกะค่อนข้างที่จะแห้งแน่เนาะค่ะพี่น้อง หยุดก่อนเด้อปู่อย่าเพิ่งลมให้หนูไหว้ก่อน บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนล่ะพี่น้องเฮาต้องฟ้าวไหว้ล่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะค่ะที่แบบ คอมเมนต์มาหรือว่าทักมาเนาะค่ะว่าอาการคุณเจี๊ยบเป็นจังไดเนาะค่ะเจ็บแอวตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พอไปได้มาได้ค่ะ ให้จิตเหนือกว่าสังขารเนาะค่ะแต่จิตใจเฮาอ่ะ แข็งแรงแกร่งกว่าสังขารเนาะค่ะ เฮาไปได้เบิดล่ะพี่น้องถ้าจิตเฮามันดีสังขารก็แค่เป็นตัวนำพานำไปแค่นั้นล่ะ บุญบารมีสร้างไว้โลดพี่น้องเอ้ยตายไปบ่ต้องว่าตายไปดอกพี่น้องผู้ใดมีบารมีรับหูรับตาซื้อเลขหยังมันก็ถึงจุด ธูปตัวใดมันก็ออก เดี๋ยวสิว่าคนที่ถูกหวยอ่ะเป็นเพราะว่าเขามีดวงทางด้านนี้ค่ะเจี๊ยบกะถ้าสิเว้าจังซั่นแต่กี้เจี๊ยบก็บ่มีดวงทางด้านนี้หรอกค่ะจนเจี๊ยบแบบทำบุญปฏิบัติมาเนาะ ได้บารมีผู้ใดปฏิบัติได้บารมีอ่ะพี่น้องคิดสิ่งใด อธิษฐานจิตจังใดก็ได้จังสันผู้ใดมนุษย์ผู้ใดที่ถือศีลหาได้แล้วก็ปฏิบัติอ่าได้บารมีมา มนุษย์เฮาปกติก็สามารถบรรลุธรรมได้พี่น้อง อยู่ที่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่อ่าวาลาจิตใจของเฮาเนาะ จิตดีทุกสิ่งทุกอย่างดีเบิดพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตอ่า เป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการเปิดโชคเปิดลาภขอเข้ามากรรมเจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอเวลาเจี๊ยบแป๊บนึงเนาะค่ะ สาธุบุญกุศลใดที่ลูกได้เฮ็ดมาปฏิบัติมาโดยดีโดยชอบแล้ว ขอบารมีองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่องค์ดำนาคราชปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือแม่ย่าเกศรินทาแม่ย่า เกศสิรินธรตลอดจนปู่พญาศรีสัตตนาคราช แห่งวัดเขาตะเงาะได้โปรดมาประทานพรประทานโชคประทานลาภให้ลูกหลาน ขอให้ ลูกมีโชคมีลาภเดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากศัตรูหมู่มารชนะหมู่มารทั้งปวงที่จะเข้ามาใน ชีวิตของลูกสาธุสาธุสาธุ เจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องทุกๆคนที่เห็นคลิปหน้าตอนนี้ต้องมีโชคมีลาภประจำวันที่หนึ่งสิงหาแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องบุญกุศลใดที่เจี๊ยบเฮ็ด มาโดยดีโดยชอบแล้วเจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทุกๆคนที่เห็นคลิปหน้าตอนนี้ค่ะโชคลาภบารมีจงเกิดแก่พี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาอาจจุดธูปสิบหกดอกเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอเบิกทรัพย์ปู่องค์ดำนาคราชแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรแห่งหุบเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือความเชื่อความศรัทธาไผมันผู้ใดบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบมาในระยะปีหนึ่งก็น่าสิรู้ว่าโชคลาภเจี๊ยบได้ มาแบบนับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะสำหรับบารมีท่านปู่องค์ดำนาคราชแห่งยอดเขาชมพูแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรแล้วก็องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนองค์ปู่ เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือที่เพิ่นคอยรักสมรักษาหุบเขาแห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง สาธุ บุญกุศลใดบารมีใดที่ลูกปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วลูกขอยกถวายแก่ท่านปู่องค์ดำนาคราชแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธร ขอบารมีท่านปู่องค์ดำนาคราชตลอดจนบารมีปู่พญาศรีสัตตนาคราชแห่งวัดหลวงปู่จือลูกจะเดินทางไปหาท่านปู่ขอบารมีปู่ศรีสัตตนาคราชได้โปรดดลบันดาลเปิด เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานผู้นี้บ่ว่าลูกสิจุดธูปเลขตัวใดก็ขอให้แตกประจำวันที่หนึ่งสิงหาที่จะถึงนี้ขอให้ลูกได้เป็นสะพานบุญขอให้ลูกได้ เป็นลูก เป็นหวานเป็น สาธุสาธุสาธุ ลูกจะเดินทางไปหาปู่เด้อบารมีท่านปู่คุ้มครอง ขับรถก็ให้ปลอดภัยทุกเส้นทาง หลังบ่ดีก็ให้ส่วงให้เศร้ากะ อย่าให้มีม่านมาผจญขวางทางบุญของลูกนะเจ้าค่ะท่านปู่สาธุสาธุสาธุ เก้าดอกเขาจะไหว้ปู่ฤาษีปู่หรือว่าปู่ ฤาษีหน้าเสือของเฮาเนาะค่ะ ปู่เจ้าสมิงพรายของเฮาก็องค์องค์เดียวกันเนาะค่ะ พี่น้องก็เอิ้นได้หลายชื่อเนาะค่ะ บางคนก็ทักมาก็ อาจจะแปลกใจในสิ่งที่เจี๊ยบเว้าไปเนาะค่ะ พี่น้องเดี๋ยวมื้อใดว่างเจี๊ยบจะมานั่งอธิบายหรือว่ามานั่งเว้าให้ฟังเนาะค่ะ เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาที่เจี๊ยบมีต่อองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่นาคายานาคี บนหุบเขาชมพูตลอดจนปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีหน้าเสือของเฮาเนาะค่ะ คือองค์เดียวกันเนาะค่ะ พี่น้อง ก็เอิ้นได้หลายอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเฮามาคุยกันอีกทีเนาะค่ะ พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานดีๆเด้อปู่เจ้าสมิงพรายของเฮานี่ ให้แตกนับครั้งบ่ถ้วนสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาพี่น้อง ได้เบิดอันละ พาปู่ไปเขาฟงเขาฝันพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่เป็นลูกหลานท่านปู่ เห็นคลิปนี้เจี๊ยบเชื่อว่าทุกคนจะมีโชคแน่นอนค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมมหา ขอบารมีปู่ เจ้าสมิงพรายแห่งหุบเขาชมพูได้โปรดประทานโชคลาภให้ลูกขอให้ตัวเลขที่ลูกจุดบ่ว่าสิจุดตัวใดก็ขอให้ออก ขอให้มา ขอให้แตกสามตัวเด้อท่านปู่มื้องวดนี้ ให้ชื่อเสียงท่านปู่เลื่องลือไปทั่วสารทิศ บารมีองค์เทพเทวา แห่งหุบเขาชมพูประทานโชคประทานลาภเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกแล้วก็พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านพี่น้องทุกๆท่านที่เห็นคลิปสาธุสาธุสาธุ สาธุเด้อลูกขอถวายผลหมากหลากไม้หมากคู่กับท่านปู่องค์ดำนาคราช แม่ย่าเกียรติสิรินธาแม่ย่าเกียรติสิรินธรปู่ศรีสัตตนาคราชสาธุ สาธุเด้อลูกขอยกถวายผลหมากหลากไม้หมากคู่ ให้ปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือแห่งหุบเขาชมพูขอบารมีท่านปู่ดลบันดาลทรัพย์ให้แตกสามโตตรงๆเด้อปู่งวดนี้ แล้วแต่ท่านปู่องค์ดำแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรบารมีปู่อุศรีสัตตานคราชแห่งวัดหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะ ได้โปรดประทานโชคลาภให้ลูกนะเจ้าค่ะงวดนี้จะเดินทางไปวันศุกร์เด้อท่านปู่ สาธุสาธุสาธุ ขอ ขอบุญกุศลใดที่ลูกได้กระทำมาโดยดีโดยชอบแล้วขอให้เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกได้นำเงินในเมืองบาดาลมาสร้างบุญบารมีเป็นสะพานบุญสาธุ ลูกขอตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีปู่องค์ดำแห่งยอดเขาชมพูแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรปู่ฤาษีนาเสือปู่เจ้าสมิงพรายแห่งยอดเขาชมพูองค์เทพเทวาตลอด จนเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐ์อยู่ณตรงหน้าเบื้องหน้าของลูก งวดนี้ลูกขอตั้งจิตอธิษฐานนะเจ้าค่ะ ขอให้เลขที่ลูกจุดมื้อนี้ตรงกับเลขปู่พญาศรีสัตตนคราชแห่งวัดเขาตะเงาะจังหวัดชัยภูมิ ขอบารมีท่านปู่ดลบันดาลทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภ เปิดบารมีให้ลูกหลาน สาธุ กายว่าจาใดบ่ถือบ่ควรลูกขอสมาขออโหสิกรรมต่อท่านปู่แม่ย่าสาธุสาธุสาธุ คำว่าสาธุนี่มีพลังแล้วก็มีอำนาจมหาศาลเด้อพี่น้องสิบอกไว้ ร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง เจี๊ยบไหว้ของเจี๊ยบมาบ่แม่นว่าเพิ่งไหว้เด้อพี่น้องผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบมาน่าสิรู้ว่าเจี๊ยบไหว้ตั้งแต่พู้น ก็เกือบสิบปีแล้วพี่น้องบ่ต่ำกว่าแปดเก้าปีอะ ตั้งแต่ฮู้จักวัดนี้มา บ่แม่นวัดเนาะค่ะพี่น้องฮู้จักหุบเขานี่มาเนาะค่ะ ข้างล่างก็อาจจะเป็นวัดธรรมจักรเนาะค่ะพี่น้อง สามารถยิง จี พี เอส มาได้เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดสิมาขอพรก็ ขอได้ทุกหม่องทุกสถานที่เนาะค่ะที่เป็นยอดเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้จำกัดว่าเฮาต้องขอตรงนั้นตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องแค่จิตใจเฮานึกถึงท่านปู่เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็รับรู้แล้วก็เจี๊ยบเชื่อว่าท่านปู่ก็สิประทานโชคลาภประทานพรอันประเสริฐให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะที่แวะเวียนมาเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้อง วันศุกร์จะเดินทางไปเนาะค่ะจังหวัดชัยภูมิไปกราบพระอาจารย์โนทิตาธัมโมครูบาอาจารย์เนาะค่ะยกใส่หัว สูงสุดเนาะค่ะแล้วก็ไปกราบเพิงบารมีหลวงปู่จือโดยเฉพาะ องค์ปู่พญาศรีสัตตานคราชเนาะค่ะพี่น้องเขาจะไปเปิดโชคเปิดลาภกับท่านปู่เนาะค่ะงวดนี้จะพิเศษแน่เนาะค่ะเป็นเดือนวันเกิดกะ จะเดินสายทำบุญนักแน่เนาะค่ะพี่น้อง ขออนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่เจี๊ยบกำลังจะสร้างในวันข้างหน้าแล้วก็ที่สร้างมาด้วยดีด้วยชอบแล้วให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ แล้วก็พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปร่ำรวยค่ะพี่น้อง บุญบ่เฮ็ด เสียวอยู่ไสมาถือหวยเนาะพี่น้องคนเฮา เจี๊ยบตั้งจิตอธิษฐานไว้ขอให้ตัวเลขแห่งยอดเขาชมพู่ตรงกับ ตัวเลขปู่พญาศรีสัตตนคราชเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไกลๆมือหวยออกเนาะค่ะพี่น้องก็อาจจะมาให้แนวทางโชคลาภเนาะค่ะหรือว่าบ่ให้ก็แล้วแต่ บุญวาสนาบุญสัมพันธ์คือพี่น้องว่าเนาะค่ะพี่น้องคนเฮาทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาไผมันเนาะผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้ค่ะ เดี๋ยวเฮารอเลขธูปท่านปู่เบิดอ่ะผลหมากหลากไม้เนาะค่ะตรงนี้เฮาก็จะเก็บไปแจกผู้คนเนาะค่ะเพราะว่า เจี๊ยบอ่าบ่บ่กินของหวายเนาะค่ะกินบ่ได้กินละป่วยเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะเอาไปแจกเพื่อเป็นธรรมทานเนาะค่ะ ก็สิได้บุญอีกต่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่น้อง บางคนก็ถามเจี๊ยบมาว่าการเป็นจังไดเนาะค่ะพี่น้องอ่ากะไปได้มาได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดินทางไปจังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะกะท่านมัคคทายกเนาะค่ะจะเป็นคนขับรถให้บ่ได้ขับเองเนาะค่ะก็เลยไปได้ถ้าเจ้าของขับเองก็ คือสิบ่ไหวเนาะค่ะเดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามคลิปเนาะค่ะสิพาพี่น้องไปตะเวนทำบุญจังหวัดชัยภูมิพร้อมๆกันแล้วก็โคราชเนาะค่ะขากลับที่สำคัญเจี๊ยบจะบ่ลืมไหว้อ่ะ หลวงพ่อคูณเนาะค่ะเพราะว่าเจี๊ยบนับถือหลวงพ่อคูณแล้วก็พระอาจารย์นกเนาะค่ะบ่ว่า สิเดินทางไปไสก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้องถ้าผ่านจังหวัดโคราชเนาะค่ะพี่น้องคือต้องไหว้อ่ะ หลวงพ่อคูณเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับเหรียญอ่าพระอาจารย์นกเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่สนใจก็ทักแชทไว้เนาะค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วอ่าเจี๊ยบกะให้แนวทางไปวิ่งไปรูดเนาะค่ะพี่น้องก็คิดว่ามีหนึ่งเนาะค่ะกะมาสิบสองเนาะค่ะทะเบียนรถเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ทะเบียนรถเจี๊ยบ <laughs> ทะเบียนรถเจี๊ยบขออภัยค่ะพี่น้องทะเบียนรถเจี๊ยบกะแปดเก้าเนาะค่ะก็ออกไปงวดหนึ่งแล้วเนาะค่ะลอตเตอรี่ก่อนสิกลับบ้านงวดที่ออกแปดเก้าเนาะค่ะพอดีอ่าสิบสองมันตรงกับทะเบียนรถเจี๊ยบเพราะว่าบ้านเลขที่อยู่ต่างจังหวัดกะเป็นบ้านเลขที่สิบสองเนาะค่ะทะเบียนรถกับสิบสองเนาะค่ะขาไปออกแปดเก้าขากลับออกสิบสองเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างบ่เป็นเรื่องบังเอิญค่ะสามหกเช่นกันค่ะเจี๊ยบกะไปขอเพิ่งบารมีท่านปู่นาคราชเนาะค่ะสามหก ที่ได้มาเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นบ่บ่อยากให้แนวทางเนาะค่ะพอให้บ่ถือกะทักมาว่าเนาะค่ะพี่น้องหวยมันมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเจี๊ยบก็เลยอ่าให้พี่น้องตั้งจิตอธิษฐานเอาเนาะค่ะถ้าเฮามีดวงจังไดเฮาก็ถือบ่ต้องไปขอหวยอ่ากับไผดอกค่ะ เจี๊ยบก็บ่ได้มีหวยอิหยังให้พี่น้องดอกเนาะค่ะพี่น้องก็ให้พี่น้องอ่า เวลาเห็นทำบอกทำบุญพี่น้องก็ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันพี่น้องไปหยิบลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ตามข้างทางเจี๊ยบเชื่อว่าพี่น้องก็มีโชคมีลาภอยู่แล้วค่ะ บุญบารมีสร้างได้ด้วยตนเองค่ะบ่มีไผสร้างได้หรือว่าสร้างแทนเฮาได้เนาะค่ะเจี๊ยบก็ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะค่ะในความเป็นห่วงเนาะค่ะทักแชทมานู่นนี่นั่นเนาะค่ะว่าการเป็นจังไดกะขอบคุณจากใจจริงค่ะขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้โชคดีร่ำรวยประจำวันที่หนึ่งสิงหาที่จะถึงเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาไปเจออ่ากันอยู่จังหวัดชัยภูมิเนาะค่ะ ผู้ใดอ่า อยากได้เหรียญหรือว่าหยังกะ อย่าลืมค่ะทักแชทไว้ย้ำอีกรอบเนาะค่ะขอบคุณพี่น้องทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ